สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเจอโค้ชภาษานะในช่วงเช้าๆนะคะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะเพื่อนๆ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะวันนี้โค้ชภาษาก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของให้เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ เราก็ตั้งตัวเองอยู่ในความไม่ประมาทนะคะ ก็คิดว่านะคะถ้าเป็นทางพุทธนะคะก็คือทางธรรมะน่ะก็เราก็ถือว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตนะคะเคล็ดลับที่สำคัญเนาะเพราะเมื่อเราคิดอย่างนี้ได้นะคะ เราก็จะทำทุกอย่างในหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องนะทั้งด้านของการงานความรักครอบครัวนะคะ เราก็ทำให้ดีที่สุดในแต่ละวันในแต่ละเวลาเลยค่ะเพื่อนๆเนาะเราก็จะรู้สึกว่าเราใช้เวลาอย่างคุ้มค่านะคะ ในวันวันหนึ่งที่จะหมดไปเนาะเราก็ไม่ใช้เวลาให้ทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ อะไรที่สำคัญนะคะ เราก็เลือกลงมาเลือกลงลงมือทำก่อนเลยค่ะเพื่อนๆเนาะเรียงลำดับความสำคัญของงานค่ะเพื่อนๆแล้วก็ทำในสิ่งที่สำคัญที่สุดไล่ลำดับลงไปค่ะเพื่อนๆนะชีวิตก็จะมีความสุขในทุกๆวันค่ะเพื่อนๆเนาะคุณภาษาก็มาแบ่งปันกันในช่วงเช้านะไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้พลังความดีสร้างโลกค่ะเพื่อนๆเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ Love you.